อันน้ำปิดตาไว้ ไม่มีอะไรมาให้ อันน้ำดูอย่าดู
ใช่หรือเปล่าหนูไปร้องไห้บอก จริงหรือเปล่าว่าจะโทรไปถามครูโซดานะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เปิดมาก็เจอเบลอยู่ที่หน้าบ้านนะทุกคน เบลเพิ่งกลับมาจากนาวังนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ไปกีฬาสีน้องอนามาก็เลยแวะไปที่นาวังทุกคน ก็รีบกลับมาให้ทันรับพี่อดินอยู่หน้าบ้านเนาะ
ขนมอยู่ในกระเป๋าขอบคุณค่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย ซานต้า ซานต้า ซานต้า
ครูให้ของขวัญมาด้วย
แม่เอาให้อยู่ไม่ใช่เหรอสูตรกล่องสีน้ำเงินน่ะ
ไม่นะไม่มี
มีแม่เอาฝากครูไอ้นั้นไปแล้วครูแป้งอ่ะ ของขวัญอันไหนหนูได้จับฉลากกับเพื่อนไหม แล้วหนูได้แลกกันกับเพื่อนไหม เออเขาก็เรียกว่าแลกของขวัญ นี่สมมุติว่าหมอมาเอาให้อดินใช่ไหมอดินก็เอาของอดินให้หมอมามันก็เหมือนการแลกกันเขาเรียกว่าจับฉลากของขวัญ เข้าใจหรือเปล่าหนูไม่ต้องว่าทำไมของหนูไปอยู่กับคนอื่นอันนี้มันคือเกมลูกมันคือของขวัญที่ซานต้ามอบให้เข้าใจหรือเปล่า ไทยแลนด์เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันไม่ใช่ว่าของหนูทำไมเอาของหนูไปเด้อันนี้ก็คือการแลกกันเขาเรียกว่าแลกของขวัญเข้าใจหรือเปล่าหนูไปร้องไห้บอก จริงหรือเปล่าว่าจะโทรไปถามครูโซดานะหนูได้ร้องไห้ไหม
ไม่
ไม่ได้ร้องใช่ไหม โอเคเก่งมาก
ไม่ต้องถามครู
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าแม่ไปถามครูนะ
ไม่
แล้วสนุกไหมอ่ะได้เต้นอะไรกับเพื่อนไหม ไม่ ไม่ได้เต้นเหรอ
ไม่ก็เป็นไม่มีใครแล้วนายอยู่ไหน
อันนาก็อยู่ในรถ
ไหน
นี่ ได้ขนมมาเยอะเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยนาพี่อดินได้ขนมเยอะเลยดู หนูใครจับได้ของหนูอ่ะ ใครจับได้ของหนู
หนูเอา
ฮะใครจับได้ของอดิน ใครจับได้
ไม่มีหนูไม่มี
เพื่อนไหมใครจับได้ของหนู
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่เหรอ
หนูไม่มี น้ำหนูก็หมด
ฮะ
น้ำหนูก็หมด
เออ น้ำหมดเลยเหรอ
ใช่
มาเอาอันใหม่ปะ
อันนี้คุณครูติดให้หนูไม่ชอบหรอกมันกินเผ็ดมากมันเผ็ด เฮ้ยหนูอยากแกะอันนี้อ่ะ
อย่าเพิ่ง
มันแกะไม่ได้ ขนมหนูมีตั้งเยอะหนูจะใส่ตู้เย็น
เหรอ
เดี๋ยวมันก็เสีย
ไม่เสียหรอก
หนู อันนาปิดตาไว้ ไม่มีอะไรมาให้ อันนาห้ามดูอย่าดู
หนูจับได้อันนี้เหรอ โอ้ขอบคุณค่ะพี่อดินก่อน
ค่ะ
<laughs> หนูจับได้ของตุ๊กตาเหรอ
ใช่
เออ โอ้ น่ารักจังเลย
หนูได้หมู
หนูได้หมูใครได้ของหนูอ่ะ ใครได้กล่องสีฟ้าที่แม่เอาให้ ใครได้เพื่อนใครคนไหนจับได้ หืม เพื่อนคนไหนจับได้
การบ้านมีตั้งเยอะ
เดี๋ยวค่อยทำ
พรุ่งนี้หนูจะไม่ไปโรงเรียนนะ
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ใช่หนูไม่อยากไป
ไม่ได้จะบ้าเหรอ
หนูไม่ไป
อดินพี่อดินจับของขวัญปีใหม่ได้ ไหนมาดูดิ มีอยู่กับนาดาเลย
แล้วก็มากินนม
เออมันก็กินสตรอเบอรี่ด้วย
โอ้ยหนูทำการบ้านไม่เสร็จเนี่ย
มานี่แม่แกะให้ เออใจเย็นๆคุณครูว่าส่งย้อนหลังก็ได้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่เป็นไร
แม่ตุ๊กตานั่งด้วย
ครับ
ตุ๊กตามานั่งด้วยเลย หลังก็ได้
อืม
ตัวนี้มันไม่มี โอ้ยร้อนมากอยากกินน้ำอ่ะ
เอาน้ำมา
ตุ๊กตามานั่งอยู่ตรงนี้แหละ มากินนมด้วยหนูควรได้ปีใหม่มันไม่อาปากไม่ปีใหม่หนูไม่ไปโรงเรียนนะ
อืม
หนูจะอยู่บ้านหนูจะอยู่บ้านทุกวันขนมอะไรดีอ่ะใช่
ไป
หนูจะไปรักกระดาคม
วันนี้อดินใส่ชุดสีแดงเป็นซานตาคลอสเลยค่ะทุกคนค่ะ เขาก็มีจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสแล้วก็จับฉลากปีใหม่ แล้วก็กินเลี้ยงปีใหม่ไปเลยนะทุกคนก็ก่อนที่จะหยุดยาวเด็กๆเขาก็จะรวมตัวกัน แล้วก็ออกค่ากับข้าวอะไรคุณครูเขาก็จะจัดนะคะ แล้วก็มีจับฉลากกันด้วย น้องอดินก็จับได้ตุ๊กตาหมูสีชมพูนะทุกคนก็เลยเอามาฝากน้องอนาโอ้คลิปนี้ก็แบบนั่งดูลูกเขาแบบเวลาเห็นลูกเขารักกันอ่ะมันมีความสุขมากๆเวลาพี่อดินเขาเป็นเหมือนพี่ใหญ่แล้วแบบดูแล take care น้องอย่างเงี้ยเบลชอบมากทุกคนเบลรู้สึกแบบตันตัดตันอัดอั้นตันใจแบบมันปลื้มปิติยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนแบบเราชอบมากอะไรสถานการณ์อะไรแบบเนี้ย แล้วพี่อดินก็ได้ขนมมาเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเต็มกระเป๋าเลยเบลกับน้องอนาก็หิวมากกันมาก คือเบลซื้อกับข้าวให้น้องอนากินแล้วนะทุกคนเป็นอกไก่ทอดเนาะมันจะเป็นเหมือนชิ้นละ10 บาทนะทุกคนเหมือน KFC นั่นแหละ ก็ทอดแบบนั้นเบลก็เลยซื้อมาที่งานกีฬาสีเนาะพอกินเสร็จเบลก็ขับรถไปที่นาวังเนาะทุกคนตอนประมาณบ่ายสองครึ่งครึ่งเนาะก็ไปนั่งรอรับมะขามเกือบบ่ายสามพอบ่ายสามปุ๊บก็ขับรถกลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะมารับพี่อดินให้ทันที่อยู่หน้าบ้านตอนประมาณ4 โมงเย็นทุกคนก็คืออ้อมไปอ้อมมาก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะคะ กลับมาถึงบ้านโอ้ยหมดแรงเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าพอมาเจอสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเมื่อกี้นะโอ้ย มีความสุขมากทุกคนค่ะเบลก็ทั้งหิวทั้งอะไรด้วยเบลไม่ค่อยได้กินข้าวเนาะเพราะว่าช่วงกลางวันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้ามันเวลาที่เร่งรีบสักเท่าไหร่เบลก็เลือกที่จะแบบ บ่กินเลยดีกว่าก็รีบทำรีบเสร็จนะคะ ทุกคนวันนี้เบลก็จะ เก็บของแล้วก็เก็บบ้านเนาะเราอยู่บ้านเราก็ประมาณนี้เลยทุกคนเบลบอกไปเอามะขามมาเรียบร้อยเบลก็จะเอามาเก็บไว้ในห้องที่เบลแพ็คของตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ข้างบนตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เบลแพ็คของบ่อย แล้วก็มาใช้งานเฉพาะที่แพ็คของ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เด็กๆเขาก็มาเล่นบ้างหรือถ้าอากาศหนาวก็จะเข้ามานั่งในนี้ แต่ถ้าอากาศร้อนหรือว่า ไม่ได้มีธุระในห้องนี้ก็จะไม่พากันมานั่งเลย ส่วนมากก็จะนั่งอยู่ศาลาอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยซะมากกว่า ส่วนตัวเบลอะเบลก็จะเน้นอยู่ในสวนทำอะไรอยู่ในห้องครัวอะไรเงี้ยไม่ทำกับข้าวก็อยู่ในสวนในชีวิตเบลอะวันนี้ตอนเย็นนะคะ ทุกคนจัดแจงลูกเต้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะทุกคนพี่อดินก็มีการบ้าน2วิชาเดี๋ยวจะพาทำตอนที่เบลทำสวนเสร็จนั่นแหละค่ะ ให้เขาไปเล่นให้เขา enjoy ก่อนเพราะว่าบอกเบลว่าเหนื่อยมากๆเลย ขอพักก่อนค่อยทำการบ้านได้ไหมเขาบอกอย่างนี้เบลก็เลยบอกว่าได้โอเคงั้นเดี๋ยวแม่จะไปปลูก ต้นซูกินีแล้วกันเบลได้เมล็ดพันธุ์มาจากร้านขายเกษตรนะคะ เป็นแบบซองนี่แหละทุกคนซูกินีอ่ะเขาแบบว่าเอาไปชุบแป้งไม่ใช่ชุบไข่แล้วก็ไปทอดอ่ะทุกคนแล้วน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยมันเข้ากันมากๆเลยนะทุกคนเบลก็เลยจะลองปลูกดูว่าจะติดหรือเปล่า พื้นที่ตรงเนี้ยแต่ก่อนที่เบลปลูกอ่ะเบลปลูกเป็น น้ำเต้าแล้วก็บวบงูใช่ไหมแล้วเบลก็ปลูกฟักด้วยแล้วทีเนี้ยฟักมันไม่ขึ้นเบลถามพี่เตยแล้วทำไมฟักมันถึงไม่ขึ้นพี่เตยบอกว่าช่วงเนี้ยหน้าเนี้ย ฟักจะปลูกยากมากจะไม่เหมือนแบบหน้าฝนถ้าหน้าฝนอย่างเงี้ยฟักจะปลูกง่ายทุกคนมันก็เลยไม่ขึ้นเลยรดน้ำยังไงก็ไม่ขึ้นเบลก็เลยยังไม่ได้ปลูกก็เลยลองเอาซูกินีมาปลูกแทนนะคะแต่ว่ารอบเนี้ยเบลจะปรับหน้าดินใหม่เพราะว่าดินตรงเนี้ยทุกคนถึงเราจะตากดินก็ตามมันเป็นดินที่แบบร่วนซุยก็จริงนะแต่เขาค่อนข้างที่จะ จับตัวเป็นก้อนสักนิดหนึ่งนะทุกคนเบลก็เลยจะเอาดินที่ว่าเราสั่งมาที่ป้าเบลสั่งมาลงให้ใหม่นั่นแหละทุกคนอันนี้เบลตากไว้เรียบร้อยแล้วนะเบลก็จะเอาขนมาใส่ประมาณ ถังสีหนึ่งอ่ะมันไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะทุกคนเบลขนมาใส่2รอบเนาะรอบละครึ่งเพราะว่าเต็มบ่ได้หนักแห้งจากหน้าบ้านมาข้างหลังบ้านอู้แถบหอบนะคะทุกคนค่ะก็เอาดินมาใส่ก็จะได้ประมาณนี้เบลก็จะทำให้เขาสูงๆนิดนึงนะทุกคนแล้วก็จะไม่แบบว่า ผสมพวกขี้วัวหรือแกบอะไรเลยไม่ได้ผสมเลยจะเอาปลูกแค่ดินลองดู ถ้าเขาโตแล้วหรือว่าเป็นยอดขึ้นมาแล้วเราค่อยใส่ปุ๋ยใส่อะไรเอาฟางเอาอะไรมาใส่เนาะทุกคนเหมือนที่เราปลูกน้ำเต้าแล้วก็เป็นของบวบงูนั่นแหละไม่รู้จะขึ้นไหมนะทุกคน มันอยู่ช่วงเวลาของเขาด้วยบางอย่างผักที่เราปลูกน่ะถ้าไม่ใช่หน้าเขาเขาก็จะขึ้นยากมากเลยนะทุกคนแต่ถ้าเป็นแบบช่วงฤดูกาลที่เขาเกิดที่เขาเติบโตน่ะมันก็จะง่ายไงทุกคนอย่างเช่นสลัดเห็นไหมหน้าหนาวแต่ถ้าหน้าร้อนหน้าฝนหน้าร้อนน่ะจะปลูกยากมากปลูกผักนะทุกคนอันนี้เบลก็จะลองปลูกดูซูกินีไม่เคยปลูกเลยนะทุกคนแถวบ้านเบลก็ไม่ค่อยเห็นใครขายเหมือนกันนะแต่เบลชอบกินนะเพราะอยู่ที่นู่นน่ะมันไม่มีบวบใช่ไหมมันมีแต่ซูกินีมีฟักทองแบบฝรั่งที่เขาไปทำวันฮาโลวีนน่ะทุกคนก็จะมีประมาณนี้แต่ซูกินีอ่ะเบลซื้อมากินบ่อยเพราะว่าจะเอามาทอดใส่ไข่แล้วก็แบบกินกับน้ำพริกก็ได้แล้วก็ตำน้ำจิ้มกะปิอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่อยู่ที่นู่นนะน้ำพริกกะปิคือยืนหนึ่งในใจเบลมากๆทุกคนมันแบบมันแซ่บอะนะปลาร้าอย่างเงี้ยเราก็กินเหมือนกันแต่บางทีอ่ะมันแพงหลายเฮาก็แบบ บ่อยากปานใดนะคะทุกคนค่ะเบลปลูกเรียบร้อยเบลก็จะเอาฟางมากลบเขาสักนิดนึงนะคุณบางๆแล้วเราก็รดน้ำให้มันชุ่มๆแล้วเราค่อยแบบว่าปล่อยให้เขาเจริญเติบโตดูซิว่าเขาเจริญเติบโตหรือเปล่าทุกคนเมื่อเช้าเบลก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้อะไรเลยเพราะว่ารีบมากตอนเช้าคุณครูก็นัดน้องอนาไปให้ถึงโรงเรียนอ่ะประมาณ8 โมงเช้าเพราะว่าเบลบอกคุณครูว่าเบลเผื่อเบลอ่ะจะได้ไปซื้อของแล้วก็ไปส่งพี่อดินไปวันคริสต์มาสด้วยขอเวลาสักนิดนึงคุณครูก็เลยบอกไว้ว่างั้นให้เอาน้องอนามาไว้กับครูไปพร้อมกันกับคุณครูก็ได้เพราะว่ามีเด็กหลายๆคนที่พ่อแม่ไม่ว่างเหมือนกันก็มีก็ให้แบบไปกับคุณครูก่อนเดี๋ยวคุณแม่ค่อยตามไปก็ได้อะไรเงี้ยเบลก็เลยต้องไปส่งน้องอนาพวกเราเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ 6:50 นะทุกคนตอนเมื่อเช้าเนี่ยเบลก็ไม่ได้ให้พี่อดินขึ้นรถรับส่งแต่อย่างใดเบลไปส่งลูกเนาะเพราะว่าต้องแต่งตัวคือพี่อดินต้องใส่ชุดวันคริสต์มาสใช่ไหมทุกคนแล้วเราจะใส่ตั้งแต่อยู่บ้านไปถึงโรงเรียนไม่ได้เพราะว่าน้องอนาก็จะแบบงี่เง่าว่าทำไมหนูไม่ได้ใส่ทำไมพี่อดินได้ใส่เขาจะไม่เข้าใจเลยนะทุกคน ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมลูกถึงเป็นอย่างนี้คือพี่ได้ใส่ทำไมหนูไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงเบลก็เลยบอกพี่อดินว่าโอเค งั้นเดี๋ยวแม่ไปส่ง พอเราไปส่งน้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พี่อดินอ่ะค่อยไปจอดอยู่ที่วัดที่ว่าข้างๆโรงเรียนน้องอนาอ่ะเขาจะมีห้องน้ำให้เราใช้ฟรีเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นั้นก็ได้เบลก็บอกน้องอดินอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะรถน้องอดินอ่ะเขามาตอนประมาณ7 โมงเท่าไหร่เกือบ40มันก็จะช้าสำหรับน้องอนาก็ไม่มีใครอยู่ดูแล พี่อดินคือรอส่งพี่อดินขึ้นรถเพราะพี่เตยก็ไม่ได้ว่างพี่เตยก็ไปงานศพนะคะทุกคนค่ะก็เลยไม่ได้อยู่เบลก็เลยเอาลูกทั้งสองคนห่มผ้าอย่างหนานั่งราชรถของเราไปหอดโรงเรียนบ้านกกขอเลยค่ะทุกคนค่ะส่งลูกเรียบร้อยจัดแจงกิจกรรมให้ลูกเสร็จปุ๊บปั๊บเราก็ไป ซื้อของเพราะว่าคุณแม่ที่ว่าแกไปเชียงใหม่ไปดูลูกสาวคลอดลูกคุณแม่ก็ทำมะขามพร้อมส่งให้เบลเรียบร้อยเบลก็เลยขับรถไปเอาใครสนใจสั่งมะขามเข้าแล้วนะทุกคนก่อนจะถึงวันหยุดยาวไปรษณีย์ก็หยุดเหมือนกันนะก็ทักเข้ามาเป็นของฝากก็ดีนะคะทุกคนค่ะสวัสดีปีใหม่เอ่ยใดๆก็ ทักเข้ามาหาเบลได้เลยแต่ว่าเบลปรับราคานิดนึงนะคะเป็น มะขามเนี่ยเบลขาย129 บาท1กระปุกส่งฟรีนะคะทุกคนค่ะถ้าเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อที่เบลให้ไว้ในคอมเมนต์กุนเชียงแซลมอนกุนเชียงปลาสลิดแล้วก็กุนเชียงอกไก่ราคาเดิมนะคะแต่ว่าก็จะมีโปรโมชั่นให้ก็คือส่งฟรีนั่นแหละ139 บาทแพ็คหนึ่งก็ส่งฟรี119 บาทปลาสลิดอกไก่เงี้ยก็ส่งฟรีเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะสั่งหลายๆแพ็คก็ส่งฟรีนะคะทุกคนค่ะช่วงเป็นโปรโมชั่นของปีใหม่นะคะปลาร้าบองหรือว่าพริกแกงก็ส่งฟรีเหมือนกันนะคะทักเข้ามาหาเบลได้เลยนะคะทุกคนค่ะหรือใครสั่งเยอะๆอยากจะได้ของแถมเป็นพวกผักชุดผักแบบที่มีในสวนของเบลนะคะทุกคนค่ะเบลไม่ได้แบบว่าให้เลือกว่าต้องเอาอันนี้นี้คือมันมีอะไรเบลก็จะผสมผสานใส่เข้าไปในชุดผักเล็กๆได้เลยคือเพื่อน confirm มาแล้วว่าจากเนี่ยไปถึงกรุงเทพผักยังเขียวฉ่ำอยู่เลยทุกคนเพราะว่าเบลแช่น้ำไว้แบบอิ่มน้ำมากคือมันเลิศทุกคนมันเลิศลองดูนะแต่ว่าให้แบบว่าแถมเฉพาะ ภาคอีสานแล้วก็ ในตัวภาคกลางก็แล้วกันแต่ว่าถ้าเป็นภาคเหนือหรือภาคใต้ยังไม่รับรองนะทุกคนว่าจะลองส่งไปให้แม่ดูก่อนว่าโอเคหรือเปล่านะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาหาเบลที่ไลน์ได้เลยนะคะทุกคนค่ะปลูกผักรดน้ำต้นไม้รอบบ้านก็มืดเลยทุกคนค่ะรดน้ำต้นไม้ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในอนาคตเราอาจจะติดเขาเรียกอะไรสปริงเกอร์ก็ได้นะคะทุกคนค่ะแต่ทุกอย่างต้องใช้งบประมาณเนาะอะไรที่มันแบบว่าไม่ได้แบบว่าจำเป็นขนาดนั้นเราสามารถทำเองได้เบลก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนตามงบประมาณของเราตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยใจเบลอยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็ส่งค่าบ้านให้มันหมดเร็วๆแค่นั้นแหละทุกคนแล้วเราจะได้แบบว่าซื้ออย่างอื่นหรือไปผ่อนอย่างอื่นอย่างเช่นรถที่มันจำเป็น ลูกจะได้ไม่ร้อนจะได้ไม่เปียกฝน แต่ถามว่ารถซาเล้งก็ขี่ได้ไหมก็ได้ ทุกคนเราจะได้แบบว่าทำประตูหรือว่าเอาดินมาเทสักนิดนึงแล้วก็ปลูกนู่นปลูกนี่ไว้ขายอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะทุกคนตกเย็นมาเบลก็จะมาทำกับข้าวต้มน้ำไว้ให้ลูกอาบนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมาเก็บกวาดบ้านเล็กน้อยตรงส่วนที่ว่าเราใช้บ่อยๆ ก็คือหน้าห้องนอนห้องครัวอะไรเงี้ยวันนี้เบลจะทำข้าวผัดเพราะว่าเบลมีนักเก็ตที่เหลืออยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคนก็เลยจะเอานักเก็ตมาหั่นๆเล็กๆ แล้วก็ผัดใส่ข้าวพอข้าวก็ยังเหลือเบลก็ไปเก็บต้นหอมมาด้วยผัดใส่ไข่ใส่เนยเค็มนะทุกคนอุ้ยมันก็สิหอมเนยมากๆเลย เด็กๆสองคนอ่ะเขาไม่ชอบกินกระเทียมมากๆ เวลาที่กับข้าวใส่กระเทียมจะไม่ค่อยกินข้าวเยอะ เวลาที่เบลผัดข้าว เบลก็จะไม่ค่อยใส่กระเทียม แต่ที่โรงเรียนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแหละ โรงเรียนอ่ะแม่ครัวยังไงก็ทำกับข้าวอร่อยสำหรับเบลอ่ะเบลว่าเป็นแม่ครัวเนาะเบลเป็นแม่ฮ้างอะนะ <laughs> ทำกับข้าวไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ทุกคนเน้นใช้แรงงานแล้วก็ลงแรงซะมากกว่าออกแห้งนี่แห้งดีคักเด้อค่ะแบบพละกำลังเบลนี่เหลือหลายอีหลีเลยยิ่งกว่ายมทูตเลยบอกให้ <laughs> เราก็จะผัดข้าวที่เหลือนะเบลหุงข้าวแค่แก้วเดียวนะลูกก็กินไม่หมดส่วนตัวเราก็ไม่กินข้าวฟิกว่าเราจะกินข้าวสักเท่าไหร่เบลอ่ะจะเลือกที่แบบว่าจะกินผักกินซุกี้อะไรไปกินอกไก่กินไข่มันก็จะอิ่มแล้วข้าวก็จะค่อยๆเลี่ยงไปเรื่อยๆถามว่ากินไหมก็กินแต่จะเลี่ยงให้เขากินแบบให้เบลอ่ะกินได้น้อยที่สุดส่วนเด็กๆก็ทำให้กินปกติทั่วไปด้วยความเป็นเด็กอะทุกคนกระเพาะมันก็นิดเดียวถึงจะเราบังคับให้เขากินเยอะแค่ไหนก็กินไม่หมดอยู่ดีทุกคนบรรยากาศตอนเย็นวันนี้ไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่นะคะทุกคนหรือเพราะเบลเดินไปเดินมาไม่แน่ใจเหมือนกันมันร้อนนะทุกคนเบลก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแต่ตอนเช้าเนี่ยเบลต้องถามได้แบบอู้หนาวมากทุกคนค่ะวันนี้ขออนุญาตใช้แก๊สสักหน่อยนะทุกคนอุ้ยถ้าแบบจุดไฟอีกเตานึงคงจะไม่ทันแน่ๆเพราะว่าเด็กๆก็เริ่มหิวกันแล้วเริ่มมืดแล้วเนาะก็เลยแบบขอใช้แก๊สสักนิดนึงแล้วเราก็ผัดข้าวอย่างรวดเร็ว กินข้าวกินอะไรเสร็จก็จะให้เด็กๆไปอาบน้ำเพื่อที่จะไปเข้านอนเพราะพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนกันพฤหัสกับศุกร์ก็ไปโรงเรียนแล้วก็ค่อยจะหยุดยาวเปิดเทอมอีกทีไม่ใช่เปิดโรงเรียนอีกทีก็ประมาณวันที่6นะของพี่อดินเนาะน้องอนายังไม่แน่ใจว่าเปิดวันไหนแต่วันศุกร์น้องอนามีที่ว่าโรงเรียนเขาก็จะจัด ปาร์ตี้เหมือนกันเป็นคริสต์มาสกับปีใหม่ผสมกันก็จะมีแลกของขวัญกันด้วยอะไรด้วยแล้วคุณครูก็ยังบอกอีกนะคะทุกคนว่าให้ผู้ปกครองเนี่ยไปเข้าร่วมกิจกรรมด้วยเพื่อที่ได้แบบ enjoy ไปกับเด็กๆอะไรเงี้ยวันศุกร์เบลก็คงจะได้ไปกิจกรรมของน้องอนาก่อนแล้วก็จะคงจะรับน้องอนากลับมาด้วยเลยเพราะว่าเหมือนที่ว่าไปกีฬาสีนี่แหละแล้วก็คุณครูก็ให้รับลูกกลับมาบ้านพร้อมกันเลยก็เลยแบบมีเวลาพาลูกไปเอามะขามแล้วก็กลับมาบ้านรอรับพี่อดินนะคะทุกคนค่ะก่อนจะกินข้าว ทุกคนค่ะเบลลวินค่ะ ลูกวิ่งไล่หยอกกันหยอกกันไปหยอกกันมาก็ร้องไห้ คนน้องร้องไห้ คนพี่ก็แย่แย่น้องก็ร้องไห้ ทุกคนเบลไม่รู้จะทำยังไงก่อน ก็เลยแบบว่ามีเสียงเข้มสักนิดหนึ่งว่าเออมากินข้าวก่อน อย่าเพิ่งไปหยอกเล่นกันไปมา ถ้าใครแบบเล่นกันมากๆเนี่ย กินข้าวไม่ได้เดี๋ยวก็อ้วกเห็นไหมยังบ่ทันได้ไปฮอดไสเนี่ยเห็นไหมทุกคนแย่กันอีกแล้ว คนน้องก็ไม่ยอมนะ คนน้องก็จะเอาให้ได้ ถ้าแบบว่าได้ร้องไห้แล้วอ่ะ ก็จะไม่ยอมพี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน เมื่อตอนกลางวันยังแบบว่าเอาของขวัญมาให้กันขอบคุณค่าพี่อยู่เลย ตกเย็นมาไฟกันอีกแล้วอู้วันขึ้นสังเวียนกันตลอดค่ะ วิ่งรอบบ้านนะบางทีอ่ะทุกคนคือแทบไม่กลัวอะไรเลย มาใหม่ๆเนี่ย เรายังแบบว่าจัดแจงทุกอย่างยังไม่เข้าที่มันก็สิเป็นฮกๆแน่นะเบลก็กลัวว่ามันจะมีงูมันมีแน่นอนแหละเขาก็จะค่อยๆย้ายออกไปเอง เพราะว่ามีคนเข้ามาอยู่น่ะ งูเขาก็จะรู้ว่าเออมีคนเข้ามาอยู่แล้วทำความสะอาดแล้วตรงนี้แบบไม่มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเขาก็จะย้ายไปที่อื่นตามสัญชาตญาณของเขานะทุกคนเบลก็เลยไม่ค่อยให้ลูกวิ่งรอบบ้านตอนที่ว่าอยู่ใหม่ๆ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ ข้างบ้านมันก็โอเค ตรงมุมนี้มันก็โอเคเด็กเขาก็วิ่งรอบบ้านเลยทุกคนวิ่งไล่กันนะโอ้ยยอมแพ้อีหลีหลานเบลมาด้วยนะโอ้ยเสียงบ้านแทบแตกมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย คุณแม่ข้างบ้านเป็นเพื่อนเพื่อน แม่เพื่อนเบลอะที่ว่าแม่เขาอยู่ข้างบ้านนะ เอ้าทำอะไรทำไมเงียบจังลูกๆไปไหนแกถามเบลอย่างเงี้ยทุกคนเบลก็ว่าเขาก็เล่นอยู่แถวนี้แหละแม่ไม่ได้แบบว่าเสียงดังอะไรหรอกอะไรเงี้ยทำไมเงียบจังนึกว่าไม่อยู่บ้านแต่ทุกมื้อเนี่ยอู้ยแห่งยานเพิ่นเป็นบ้าให้อยู่ค่ะทุกคนค่ะ ลูกเสียงดังมาก แบบว่าแบบกรี๊ดกราดเสียงดังกันมากแบบเกรงใจเพื่อนบ้านมากเลย เด็กๆกินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเบลก็จะมาเก็บมุมศาลาตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ใช้งานบ่อยเหมือนกันนะช่วงเนี้ยเพราะว่าต้องแพ็คของนอกบ้าน คือทุกอย่างถ้าแบบเป็นพวกของสดเป็นผลไม้ใดๆเอ่ยต้องใส่ฟางรองด้านล่างก็ต้องมาแพ็คของอยู่ที่ศาลานี่แหละทุกคนเบลก็จะเก็บทำความสะอาดนะคะเบลไม่ได้ติดกาวสองหน้าใส่เสื่อน้ำมันตรงนี้เนาะตอนแรกมันมี ถุงปูนตั้งอยู่มันก็เลยไม่ปลิวสักเท่าไหร่เนาะพอเอายกถุงปูนออกไปเก็บไว้ด้านในกลัวว่าปูนที่เราซื้อมาเนาะมันกับแพงเนาะกลัวว่ามันจะแข็งเบลก็เลยเอาไปเก็บไว้ข้างในพอเอาถุงปูนออกเท่านั้นแหละลมพัดตีมาไอ้เสื่อน้ำมันนี่ก็วิ่งวิ่งจะวิ่งออกจากอันนี้ตลอดเลยทุกคนคือปูเสื่อน้ำมันไว้ก็ดีเหมือนกันนะเวลาที่แบบเรานั่งสิ่งของที่ว่าเราวางไว้มันจะได้ไม่ตกร่องไงเพราะว่าเขาตีไม้ใส่อะมันก็จะมีรูเล็กๆทุกคนมีแบบเนี้ยมันก็สวยงามเหมือนกันเก็บกวาดอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะมาสอนพี่อดินทำการบ้านวันนี้เป็นการบ้านภาษาไทยคุณครูก็ส่งเข้ามาในไลน์ทุกทุกวันเนี้ยเบลก็จะอ่านไลน์ของคุณครูเนี่ยแบบแม่นยำมาก <laughs> ว่าคุณครูมีอหย่างแน่ก็ต้องนั่งอ่านให้ลูกฟังด้วยนะทุกคนว่าเขามีอะไรบ้างช่วงนี้พี่อดินก็จะได้ฝึกอ่านทบทวน หนังสืออะไรของเขาไม่รู้เพราะว่าเขาจะต้องสอบ RT หรือ TR หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ขนาดเบลอ่านไปเบลยังลืมเลย <laughs> ก็ต้องอ่านนะ ถามว่าพี่อดินอ่านภาษาไทยได้ไหมทุกคน อ่านได้เป็นบางคำ คำไหนที่มันยากๆก็ไม่ค่อยได้ บางคำก็อ่านออกเสียงมันเพี้ยนเนาะ แต่ก็ต้องปรับตัวไป เมื่อวันก่อนทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ เขาให้แสดงประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบใช่ไหม เบลกับน้องอดินยังกุมกระหมับกันเลยทุกคน เบลก็ทำไม่ได้ ลูกก็ทำไม่ได้ จนแบบเราก็เลยส่งข้อความไปถามคุณครูว่าการบ้านอันเนี้ยเราต้องให้ลูกทำหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นการบ้านย้อนหลังที่น้องอดินไม่ได้ไปโรงเรียนคุณครูก็จะทำให้เสร็จไงทุกคน แล้วเป็นการบวกการบวกแบบหน่วยบวกหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยเบลอันนั้นก็พอทำได้ไอ้แสดงประโยคสัญลักษณ์หาคำตอบมึงเอ้ยต้องเขียนทีเนี้ยถ้าตัวบรรทัดมันไม่พอ น้องอดินก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบรรทัดในสมุดในหนังสือน่ะมันถึงไม่พอทุกคน มันไม่พอเบลก็บอกให้ลูกเขียนตัวเล็กๆเนี่ยว่าเข้าใจกัน แล้วก็เหนื่อยด้วยอะไรด้วย ก็เลยโทรไปถามครูว่าต้องให้ส่งพรุ่งนี้เลยไหมหรือต้องยังไง คุณครูก็เลยบอกว่าส่งย้อนหลังก็ได้ค่ะคุณแม่ค่อยๆพาน้องทำไปเรื่อยๆ น้องอาจจะแบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามครูได้เขาก็บอกอย่างนี้คุณครูก็บอกนะทุกคนก็คือโอ้ยเมียหลายต้องเหตุงานบ้านไหนจะงานตัวเองต้องมาช่วยลูกทำการบ้านเนี่ยมึงจังถ้าเข้าขั้นแบบว่าคูณด้วยหารด้วยเบลมือตึ๊บแท้เอาผู้ใดเป็นครูส่งข้อความมาหาเบลเนี่ยเด้อค่ะทักไลน์มาหาเบลบ้างเผื่อว่าน้องอดินมีการบ้านอย่างเงี้ยก็แบบจะโทรอโหลจริงๆนะสอนอดินช่วยเบลหน่อย <laughs> ทุกคนไม่ไหวนะได้แบบมาคูณมาหารเนี่ยลบกับบวกเนี่ยพอถูๆไถๆไปได้นะเจอคูณกับเจอหารน่ะสำหรับนักบัญชีเนี่ยเขาถือเครื่องคิดเลขเด้อเขาไม่ได้แบบว่าใช้สมองคิดเหมือนฟิสิกส์วิทยาศาสตร์นะคะบ่แม่น ถ้าเรียนบัญชีน่ะ เครื่องคิดเลขพิมพ์ดีดอะไรก็ว่ากันไปบวกเลขนี่ใช้มือนิ้วเดียวปั๊บปั๊บปั๊บได้เลยว่ามันเล่นเปียโนไปละ <laughs> พี่อดินก็เอาวิชาการบ้านคณิตศาสตร์มาอยู่ แต่ว่าเบลยังไม่ให้ลูกทำเนาะก็เลยบอกให้อดินทำภาษาไทยให้เสร็จก่อน แล้วก็นั่งอ่านนั่งทบทวนไปตรงไหนไม่เข้าใจเบลก็จะค่อยบอกค่อยสอนไปเรื่อยๆนะเบลให้เขาอ่านไปแล้ว2รอบนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ให้นั่งอ่านคนเดียวนะประมาณอีก2รอบแล้วเบลก็จะมาทวนอีกรอบนึงเป็นอ่านไปทั้งหมด5รอบแล้วก็ไปเข้านอนนั่นแหละทุกคนค่ะลูกสอบเฮาก็สอบนำค่ะอุ้ยทรมานใจอีหลีมันเรียนหนังสือนี่แหละขนาดเบลไปโรงเรียนจริงๆนะขนาดตั้งใจจริงๆอ่ะยังไม่ได้เกรดเฉลี่ยแบบว่า3สักทีเลยนะทุกคนมันก็มีแต่แบบ 2.59 2.89 ไม่เกินนี้ทุกคนจะให้มาหลัก3นะเบลบ่ค่อยมีความรู้ขนาดนั้นความจำไม่ค่อยดีแต่ความถี่นี่แบบว่าเลิศบอกเลย เบลก็กลัวว่าลูกจะหนาวเนาะทุกคนก็เอาผ้าห่มมาคลุมให้น้องอดิน แล้วก็นั่งอ่านหนังสือไปตรงเนี้ย ยุงไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะช่วงหน้าหนาว ยุงเขาก็หนาวเนาะมันบ่ได้ใส่เสื้อผ้ามันก็หนาวอะนะคะทุกคนค่ะมันไม่ค่อยออกมาหรอก <laughs> ถ้าแบบหน้าร้อนหน้าฝนอุ้ยบินแข่งกัน นั่งอยู่ข้างนอกแบบนี้ไม่ได้นะ ทุกคนต้องเข้าห้องอย่างเดียวบ่ซั้นมันก็สิรุมเฮาแบบกินเลือดยิ่งกว่าแวมไพร์อีกว้าอย่างนี้เลย <laughs> ยุงน่ะ แบบมาอี้อี้อยู่ข้างหูเรากัดทีอะทุกคนบวมเลยนะ แล้วพี่อดินอะเป็นคนที่แพ้มากเบลจะไม่ค่อยให้ลูกนั่งอยู่ข้างนอกสักเท่าไหร่ช่วงหน้าฝนเนาะหน้าฝนหน้าร้อนเนี่ยยุงมันจะเยอะ แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยนั่งไปเลยแบบชิลๆนั่งห่มผ้าไปพร้อมค่ะ เด็กๆกินข้าวเสร็จเรียบร้อยทำการบ้านเรียบร้อยเบลก็จัดแจงให้ลูกอาบน้ำเรียบร้อยก็ให้เขานั่งเล่น รออยู่ในบ้านในห้องเขาก็เล่นไปตามอัธยาศัยส่วนเราก็มา enjoy dinner เป็นคนกินข้าวคนเดียวได้บ่ติด เป็นคนกินข้าวเร็วเฮ็ดเวียกเร็วทำทุกอย่างเร็ว อาบน้ำสามขันแล้วนะคะ บางทีสาดน้ำใส่ฝาผนังก็คือแบบว่า ใจเราสะอาดน้ำไม่อาบก็ได้บ่มีไผดมแล้วคนบ่มีผัวเฮ็ดจั่งใดก็ได้เด้อล่ะ <laughs> นะจ๊ะทุกคนค่ะคันบ่คันเด้อแต่ว่าถ้าไม่อาบก็พูดตรงๆว่านอนไม่หลับทุกคนมันจิคัน ยิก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 เลยถ้าเราไม่อาบน้ำนะอย่างน้อยก็แบบว่าให้ถึงไม่สระผมก็ให้ล้างตัวล้างหน้าสักหน่อย ถ้าบ่ได้อาบเนี่ยมึงเอ้ยนอนบ่ได้อีหลีค่ะทุกคนค่ะ ก็พูดไปงั้นแหละว่าใจเราสะอาดน้ำไม่อาบก็ได้ แต่ตอนเช้านะไม่เป็นไรถ้าหน้าหนาวอะล้างหน้าแปรงฟันโอเค ล้างส่วนล่างอะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้ไม่ได้แบบลามกนะมันคือเรื่องจริงนะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนะมันหนาวหลายก็แบบว่าอุ้ยถ้าจะอาบก็ช็อกอย่าท้าทายกับระบบน้ำเย็นนะคะ ทุกคน <laughs> มันแบบว่าสาดเข้าไปนี่โอ้ my god อย่างนี้เลยเด้ <laughs> มื้อเย็นกับมื้อเที่ยงของเบลบวกกันนะคะ แต่ว่าตอนแบบว่าเรากลับมาจากนาวังเราก็กินขนมไปแล้วแหละ เบลก็กินผักต้มแล้วก็อกไก่แล้วก็ใส่ไข่นะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้นะคะ แบบนี้กินไปเลยกะละมังหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะ อิ่มดีดีสามมื้อก็บ่อยากเข้าเดี๋ยวคุยไปซื่อเด้อ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ